มั่งหนังมั่งเลย
เอ่อ
เด็กเก็ตเลย
แม่ปั๊มปั๊มก็แม่กี่ไร
อะไร
อะไรซึ่งเอ่อ รอบที่บ้านมาที่ได้ปุ๋ยรอบที่บ้านมาคิดว่าได้กำไรไหม
ก็ได้กำไรเลยหนู
เอ่อเอ่อแท่งรอบหนึ่งได้กี่ตะได้ต่อได้ได้
โรบโรบเรกันได้ ได้จ้าแต่ว่าป้ามันหมดลูกมาแล้วนะแต่ว่าไรปุ๋ยนั้น
กับ กับ
แต่ว่าเด็กป้าไม่มีลูกนู้นก็เราเต่งได้แก่กาโรยว่าลูก
อืมอืม
ซึ่งก็ก่อยปืนมาปืนมาก็แต่ว่าแต่ว่ามันก็ใช้ปุ๋ยโรบงั้นมันเราเต่งไล่ที่
กับ
ซึ่งแต่ว่าอ้นที่อ้นที่ชุดยาวว่าเผือนก็คือที่ชุดว่าเผือนก็มันเผือมาจากแต่ว่าก้าวโรยเรือก็มาเป็นปั่นว่า
ฝันว่า
มาเป็นนั้นพอถึงหมอหมอก้าวช่วงที่ว่า ชุดชุดมันก็คือได้สามตันเก้าสิบว่าโล มันชุดมากเร็วนะ
สาม สามตันเก้าร้อย
นั่นไหน
เออสามตันเก้าร้อย
ซึ่งกระป๋อมปอมารวนหนึ่งเหลา ได้สามตันได้ได้ร่อง ได้สามตันโอ้นวลอย่างกาดเมื่อกี้ดูได้สี่ตัน
อืมอืม
ซึ่งกระอ้นว่างนี่ได้สาม สามตัน
อืม
สามตันถึงมาโหลบหนึ่งเหลาได้ร่องตันว่า การนี้ว่าโรบนี่โรบทุกตายได้ร่องตันกับที่สิบโล
อืม เอ่อแต่
ซึ่งเนี่ยก็ใช่ไหม
แต่ว่าสรุปว่าเอ่อเป็นประวัติศาสตร์ที่ใช้ปุ๋ยและได้ปาล์มมากขนาดนี้
มัน
มันใช่ไหม
แม่ว่าปลูกมานานแล้วนะหุ่นเนียนหุ่นเนียนโยดอีชุดๆมันก็คือได้อย่างกาด
เออ
อย่าง
ไม่กิโลได้สี่ตัน
อย่างกาด
เออ
คิดว่าโลสามสิบว่าโลนะ
เออ
ได้สี่ตัน
เออเออ
ถ้าแม่ว่าตั้งแต่
จากจากเก้าร้อยว่าลูกนั่นเนาะ
ตั้งแต่ปลูกมาแล้วนะคือหุ่นนั้นได้ได้ชุด
อืม
เป็นประวัติศาสตร์เลย
ๆแต่ว่าพอล้างหมาเราก็ได้ลดลงมาก็ได้สามตันว่า
แม่แม่ใจใจปุ๋ยใจปุ๋ยเลย
จ่ายปุ๋ยนี้และจ่ายไป
ปุ๋ยปุ๋ย
นากลาด
นาการาดคูมาคู
กูกับ กับหมากู
อ่า ก้องเคยก้องก้องลุงเป๊กลูกเป๊ก
มัน
เออก้องลูกเป๊ก
ซึ่งก็แล้วก็แม่ แต่ว่าแม่ใส่มันแม่ว่าไม่รู้มันนักมือไปไหมนะห้าหลายแม่ใส่ไปที่เด็ดชอบ
อ่าปรับสภาพดินคือก็คือตอนนั้นนั้นผมจัดให้แบบโอเวอร์โหลด
มัน
อ่า
ปรับระปรับ
ไส้
เต็ม
นี้นะ
หมากเลยนะให้เด็กคือไส้หมากเด็ก
ใส่เต็มทีเลย อ่าใส่เต็มทีเลย
รับระปรับดินหมากไปเลย
ปรับสภาพดินแล้วก็เติมแร่ธาตุ
อืม
อ่ารองเสริมแล้วก็อันนั้นก็ทุนทุนออกทุนแก่บำรุงลูกก็บำรุงผลผลิตเปิดผลผลิตก็รอบเดียว อ่า ก็ถือว่าได้พ้นเป็นที่พอใจของแม่ไหม
แม่ว่าแม่ดีใจนะ
ดีใจอ่ะดีใจกับกับกับโอเคขอบคุณมากแม่เอ่อได้จ่ายของดีเอ่อปุ๋ยตรามาคูเอ่อผลิตเอ่อ โดยบริษัทปากภูมิ การเกษตร แล้วก็ในโครงการนักกราชคู ขอขอบคุณครับ คุณแม่เทียบ อ่าขาวดำบ้านอ่า
น้องซ่า
หนองสาควรใส
เออ
อ่าหนองสาควรใส ขอนหาดนครศรีธรรมราชขอบคุณครับ